Path of Exile สามจุดสองหนึ่ง Crucible ก็เปิดมาได้ราวๆหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นลีกที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องรอมานานกว่า สี่ เดือนเลยทีเดียว ก็ต้องมีคาดหวังกันไม่มากก็น้อยแหละครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงความคิดเห็นของผมที่มีต่อลีกนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเล่นๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครับตามที่สัญญากันไว้ครับกับกิจกรรม SoNice x Mercular นะครับที่ทาง Mercular จะมาแจกเมาส์ดีๆสำหรับผู้ชมช่อง SoNice นั่นเองครับ ขอแค่เพื่อนๆทำตามกติกาที่ระบุไว้ครบทุกข้อเนี่ยก็ลุ้นรับเมาส์ SteelSeries Rivals สาม มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นจำนวน สอง รางวัลไปเลยสำหรับเมาส์ SteelSeries Rivals สามเนี่ยก็เป็นเมาส์รุ่นเดียวกับที่ผมใช้อยู่เลยนะ ต้องบอกว่าใช้มานานมากๆแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ เป็นเมาส์ที่แบบเรียกว่าทนไม้ทนมือเอามากๆเลยครับ เหมาะสำหรับเกมที่คลิกเยอะๆ แล้วก็ต้องใช้ความแม่นยำในการคลิกแบบ Path of Exile แบบสุดๆเลยครับสำหรับกติกาก็ง่ายๆครับ แค่เพื่อนๆ คอมเมนต์สิ่งที่เพื่อนๆชอบในลีก Crucible นะครับ หรือว่าในเกม Path of Exile ก็ได้มาคนละหนึ่งอย่างนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็เพิ่ม Mercular เป็นเพื่อนไว้ใน ไลน์ ด้วยนะครับ ซึ่งจะสามารถกดได้จากลิงก์ใน description ได้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวการประกาศรางวัลเนี่ยจะไปประกาศในนั้นนะครับ ง่ายสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับ คือผมเนี่ยจะเป็นคนเลือกผู้ชนะเองหนึ่งรางวัลนะครับ แล้วอีกรางวัลนึงเนี่ยคือจะสุ่มขึ้นมาครับ โดยที่เพื่อนๆอาจจะมีเวลาร่วมกิจกรรมนานถึง เจ็ด วัน ซึ่งวันสุดท้ายก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า เริ่มจากตัวลีกก่อนเลยแล้วกันครับ คอนเซปต์ของ Crucible เนี่ยคือจะเป็น mechanic ที่เกี่ยวกับอาวุธและโล่ของเราโดยเฉพาะเลยครับ จะเป็นการทำให้อาวุธของเราเนี่ยมีค่าพลังต่างๆ เพิ่มขึ้นมาตาม Passive Tree จิ๋วอันนี้นะครับที่โดนฝังอยู่ในอาวุธเรา เริ่มแรกมาอาวุธของเรามันยังไม่มี Passive อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการไปกดเสาเพื่อเปิดผนึกให้กับอาวุธของเราก่อน หลังจากที่เราเปิดผนึกแล้วเนี่ยเราอยากอัพ passive เม็ดไหนก็คือเราต้องมายืนคุยกับเสาไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มหลอดประสบการณ์ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าหลอดเต็มก็คือได้ passive นั้นๆไป แน่นอนว่ายิ่ง passive อยู่ไกลจากจุดเริ่มต้นออกไปเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งโหดยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น แต่ก็ได้ใช้เวลายืนคุยกับเสานานขึ้นเช่นเดียวกันครับ จุดขายของลีกนี้จริงๆมันอยู่ตรงที่ผู้เล่นจะสามารถเอา passive ของอาวุธอีกอันนึงที่เป็นชนิดเดียวกันนะครับมารวมกับอีกอันนึงได้ แต่การรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีขนาดนั้นหรอกนะครับว่ารวมแล้ว passive ที่เราอยากได้เนี่ยมันจะมา มันอาจจะหายวับไปเลยก็ได้ แต่ก็นี่แหละก็เป็นสิ่งที่ทำให้ Exile อย่างเราๆเนี่ยต้องพยายามไขว่คว้าไอเทมที่มี passive tree ที่ perfect สำหรับ build เราให้ได้ครับไงฟังดูคอนเซปต์แล้วเหมือนจะไม่แย่น่าจะเป็นลีกที่นั่ง craft อาวุธกันอย่างสนุกสนานแน่นอน แต่ทีนี้มาดูความเป็นจริงกันหน่อยดีกว่า พูดถึงด้านดีๆก่อนละกัน คือ Crucible เนี่ยก็ถือว่าเป็น mechanic ที่ให้ความตื่นเต้นบ้างอยู่เหมือนกันนะ โดยเฉพาะเวลาที่เจอ passive ในอาวุธที่ทำให้เราแบบสามารถเอาอาวุธไปขายได้เป็น currency หรือเป็น unique item ต่างๆนะครับ หรือตอนที่เราได้ mod เทพๆที่สามารถทำให้เราเล่น build ใหม่ๆได้ที่แบบไม่เคยมีมาก่อนในเกมนี้เลยนะครับ เช่นตอนนี้ build ที่ผมเห็นจะมี build Artillery Ballista Pit นะครับที่เรียกว่าโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเลยนะ แล้วนอกจากเรื่อง mod ดีๆในอาวุธเนี่ยในลีก Crucible เนี่ยมันยังทำให้อาวุธที่ตกพื้นมา มีความหมายมากยิ่งขึ้นครับ จากที่ก่อนหน้านี้คือเราแทบจะลบมันออกไปจากฟิลเตอร์เลยด้วยซ้ำใช่ไหม แต่ในลีกนี้เนี่ยผมแบบอยากเก็บมันขึ้นมาเลยอะเพื่อเอาไปปลดผนึก แล้วก็ลุ้นว่าจะได้ mod ดีๆไหมอะไรแบบนั้นนะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนลีก Sentinel เลยนะ ที่ตอนนั้นเราก็คือเก็บไอเทม mod ดีๆขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปผสมต่ออะไรแบบนั้นนะครับ ในส่วนของเรื่องดีๆที่ผมรู้สึกอะก็คือมีประมาณนี้เลย ทีนี้มาพูดถึงเรื่องที่อยากให้ปรับปรุงกันบ้างดีกว่า คือมันเป็นลีกที่แอบให้ความรู้สึกเหมือนหลายๆลีกอีกแล้วอะที่เหมือนกับว่า monster อยู่ๆมันก็โหดเกินไปมากๆครับ แล้วพอผ่านไปสัปดาห์หนึ่ง จี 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 ก็ค่อยมาปรับลงทีหลัง ในหลายๆลีกที่ออกมาช่วงหลังๆเนี่ยคือจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ครั้งแรกๆเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอครั้งหลังๆเนี่ยมันทำให้เริ่มคิดว่าแบบเฮ้ย จี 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 แกกำลังจะทำอะไรอยู่ ทดสอบอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่อง ยู ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับที่มันทำออกมาดูเหมือนกับว่าไม่ได้คิดมาให้ดีแล้วอะไรอย่างนั้นนะครับ อย่างแบบเรื่องตอนกดเพื่ออัพ passive เนี่ยพอเรากดค้างปุ๊บมันก็จะซูมออกเฉยเลย แม้ว่ามันจะไม่เป็นอะไรนะครับ ถ้าสมมติว่าเมาส์เรามันหลุดตำแหน่งไป แต่ว่ามันก็ให้ความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูต้องเอาเมาส์อยู่ในจุด passive ไหมวะ ไม่งั้นมันจะไม่อัพต่ออะไรเงี้ย ก็คือนั่งเล็งนั่งคลิกกันจนแบบเมาส์แทบพัง แต่ไม่เป็นไรคลิปนี้เราแจกเมาส์ เออนั่นแหละ แล้วก็เรื่องการกดค้างเพื่อเพิ่มหลอดค่าประสบการณ์เนี่ย คือบอกตรงๆว่าผมไม่รู้ว่า จี ดี จี แกเอาไอเดียนี้มาจากไหน คือผมมันรู้สึกว่ามันเสียเวลาเกินไป แถมแบบถ้ากดค้างเกินปล่อยไม่ทันมอนก็โหดมากอีก แต่ถ้าปล่อยเร็วไปมอนก็อ่อนเกินแถมได้ประสบการณ์น้อยด้วย ผมก็เลยคิดว่าแบบถ้ามันเป็นเลื่อนๆเหมือน Expedition ยังดีกว่านะครับ ก็ถือว่ายังดีที่ จี ดี จี เนี่ยเขาเพิ่มตัวเลขมาบอกแล้วว่าเรากดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มันจะมีความยากระดับไหนอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นก็คือเรื่องการ drop ไอเทมของ monster ที่มาจาก Mechanic Crucible ครับ คือสู้แทบตายแต่ว่าไม่ drop อะไรมาให้เลย ผมว่ามันแปลกๆไปนิดนึงอ่ะ เพราะว่า monster มันโหดมากจริงๆนะ ก็เข้าใจได้แหละว่าเราได้ passive ในอาวุธแล้วไง แต่ว่ามันแบบมันก็รู้สึกไม่คุ้มอ่ะเนาะ คือถ้า จี ดี จี ให้มันตกอะไรสักหน่อยจะทำให้เราได้ลุ้นบ้าง ผมว่ามันน่าจะดีนะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยผมแอบรู้สึกนิดๆว่าลีกเนี้ยอาจจะเล่นได้ไม่นานแล้วคนอาจจะเริ่มเบื่อกันแล้ว แต่ด้วยความที่มันเป็นลีกที่แบบปรับสมดุลผู้เล่นมาเยอะเนาะ มันก็เลยมีอะไรใหม่ๆให้ลองเล่นอยู่บ้าง เช่น build projectile ต่างๆ หรือ build ธนู แล้วก็ยังมี Pathfinder กับ Saboteur ที่ถูกปรับอีกเช่นกันครับ ทีนี้มาพูดถึงในมุมว่าถ้าผมสามารถแก้ลีกนี้ได้เนี่ยผมจะทำให้มันเป็นยังไง อย่างแรกเลยผมจะแก้การกดค้างก่อนเลย คือผมจะปรับให้มันเป็นแถบเลื่อนเหมือนตอน Haggle กับ ทู Gen นะครับ แล้วก็จะเพิ่มปุ่มสำหรับเลือกไว้ด้วยเลย เช่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเต็ม max ไปเลยอะไรแบบนี้ครับ มันเหมือนว่าจริงๆอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเราสู้ monster ที่ระดับไหนไหว แล้วเราก็จะไปกดค้างทำไมทุกๆรอบอ่ะเนาะ ยิ่งเวลามี buff ต้องไปกดค้างเนี่ย คือกว่าจะกดเสร็จเนี่ย buff หมดแล้วก็เลยเศร้าๆนิดนึง หรือถ้าต้องกดค้างจริงๆ อาจจะต้องแบบเพิ่มการหยุดเวลาเหมือนตอนที่ Ultimatum มันทำได้นั่นแหละ อย่างที่สองครับคือ Passive Tree เนี่ยผมอยากให้มีหลายๆเซตหน่อย คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปอัพอันไหนตอนเริ่มนะครับ หรืออย่างน้อยๆทำให้ node แรกสุดมันมีหลายๆอันให้เราเลือกก็ได้นะ คือปัจจุบันเนี่ยพอปลดผนึกแล้วมันจะเลือก mod แรกให้เราเลย แล้วถ้าบาง mod เนี่ยเป็น mod ที่ทำให้บิวเราเจ๋งเนี่ยมันจะทำยังไงอะถูกไหม เช่นแบบลดความเร็วในการโจมตีหรือเพิ่ม damage ธาตุเข้าไปใน build ที่แบบใช้ Keystone Elemental Equilibrium อะไรแบบนี้นะครับ ถ้ามีหลาย ๆ เซตเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกอัพอันที่ดีต่อบิวเราที่สุดนั่นแหละครับ หรืออันที่ไม่ทำให้บิวเราพังอะแล้วถ้า passive มันแย่เราค่อยไปผสมใหม่ทีหลังก็ได้อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ทำให้บิวเราถอยหลังไปตั้งแต่แรกเลย อย่างสุดท้ายครับคือปรับ unique บางชิ้นให้มาตกใน Crucible อย่างเดียวเลย หรือ Currency บางชิ้นด้วยเหมือนแบบ Fracturing Orb ที่ตกใน Harbinger อย่างเดียว คืออย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เสา Crucible น่าฟาร์มมากขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะว่ามันจะเหมือนว่าแบบมีหวยให้ลุ้นด้วยไปในตัวอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาก็คือเป็นแค่จินตนาการเท่านั้นแหละ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ จี ดี จี เนาะ ไม่ได้รู้ว่าอะไรมันทำได้ทำไม่ได้ แต่ถ้ามันทำได้ผมว่ามันก็น่าจะดีนะสำหรับเพื่อนๆที่คิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แถมยังได้ลุ้นเมาส์ฟรีๆอีกด้วย สุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่า จี ดี จี เนี่ยจะทำลีกถัดๆไปหรือว่า Path of Exile สองเนี่ยออกมาในแบบที่แบบเนี้ยบกว่าลีกนี้นะครับ หรืออย่างน้อยเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้จากลีกก่อนๆเนี่ยไปปรับปรุงเพิ่มเติมครับ ซึ่ง Path of Exile สองเนี่ยก็คือใกล้เข้ามาแล้วแหละ ผมว่ายังไงเอาจริงๆมันคงเนี้ยบกว่านี้แหละ เพราะว่าเขาโฆษณาว่ามันเป็นเกมภาคใหม่เลยนะ ไม่งั้นแฟนๆที่รอคอยอยู่ก็คงจะกำหมัดกันน่าดูอะสำหรับคลิปนี้ก็คือมีเท่านี้แหละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย